สวัสดีคุณผู้ชมครับ มาติดตามรายการรวยหุ้นรวยลงทุนทางอมรินทร์ทีวีนะครับเรามีเรื่องราวของการลงทุนและการบริหารจัดการเงินทองที่น่าสนใจมาฝากกันเป็นประจำ วันนี้พบกับช่วง Wealth Fitness กับ Phillip Capital นะครับเราจะพูดถึงแนวโน้มการลงทุนปีหน้า ว่าทิศทางการลงทุนน่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ตลาดหุ้นผันผวนทั่วโลกนะครับแต่ก็มีหุ้นกลุ่มเด่นๆ อย่างเช่นกลุ่มเทคโนโลยีที่ปรับตัวสูงขึ้นเป็นอย่างมาก ปีหน้าเขาจะสดใสต่อเนื่องหรือเปล่า หรือว่าหุ้นกลุ่มไหนน่าจะเติบโตมาแทนหุ้นในภูมิภาคไหนน่าจะดีหุ้นไทยจะดีหรือเปล่า เราจะไปหาคำตอบนี้พร้อมกันนะครับ ที่เขาบอกกันว่าปีหน้าจะเป็นปีทองของตลาดหุ้นที่จะฟื้นตัวหรือว่า recovery ได้อย่างต่อเนื่อง จะจริงหรือไม่คุยกันกับคุณติยะชัย ชองนะครับกรรมการผู้จัดการของบลจ.ฟิลลิป ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกัน สวัสดีคุณติยะชัยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของแนวโน้มการลงทุนปีหน้าคำถามแรกเลยคงต้องถามสิ่งที่ฮอตที่สุดของปีนี้ก่อนก็คือหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีปีนี้ขึ้นมาเยอะมากทีเดียวนะครับแนวโน้มของปีหน้ากลุ่มนี้น่าจะยังไปต่อได้ไหมฮะ
ผมมี ความคิดใน 2 มิตินะครับ
ครับ
มิติแรกคือเราต้องดูว่าพลังขับเคลื่อนหรือ growth driver ของเศรษฐกิจโลกเลยนะครับ มันอยู่ที่ตรงไหนนะครับ
ครับ
ณ ตอนนี้มันอยู่กับ innovation หรือว่านวัตกรรมกับเทคโนโลยีนะครับ เพราะว่านวัตกรรมนี้สามารถได้ทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนเป็นถาวรเลยนะครับ
อืม
ผมขอแชร์บทวิเคราะห์จาก 3 บริษัทระดับโลกนะครับ Google Bain Consulting และ
ครับ
Temasek นะครับ
ครับ
สรุปว่าที่ภูมิภาคอาเซียนนี้นะครับ ผู้ใช้บริการของดิจิทัลหรือออนไลน์นะครับ รวมถึงกระเป๋าตังค์ของคนละครึ่งทั้งหมดนะครับ
อืม
1 ใน 3 ของจำนวนนี้นะเป็นผู้ใช้บริการครั้งแรกเลยนะครับ
อ๋อ
ครับและในกลุ่มนี้คนที่คุณป้าคุณลุงที่ใช้ในครั้งแรกนะครับมีแนวโน้มนะ 94% ของกลุ่มนี้มีแนวโน้มว่าใช้ต่อไปอย่างต่อเนื่องครับซึ่งมันก็ชี้ได้ชัดเจนแล้วว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงเป็นถาวรเลย
อืม
เพราะว่าเทคโนโลยีนี้นะครับ
ครับ ครับ
ไม่ว่าโควิดพรุ่งนี้จะมีวัคซีนใหม่หรือไม่นะครับพฤติกรรมของผู้บริโภค คืออันนี้เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้มันเปลี่ยนเป็นถาวรเลยครับ
อืมอืม
ครับแล้วก็มิติที่2นะครับคือจริงๆ นวัตกรรมมันกว้างกว่าเทคโนโลยีหรือ IT อย่างเดียวนะครับ
ครับ
สำหรับปีนี้พลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากคือ Biotechnology ที่เป็นนวัตกรรมในการแพทย์นะครับเพราะเราเห็นว่าปีนี้จริงๆที่เขาได้ผลิตวัคซีนอย่างรวดเร็วนะครับเป็นหลักเดือนเลยเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยนะครับเพราะว่าความก้าวหน้าของนวัตกรรมในการแพทย์
อืมครับ
โดยเฉพาะในการวิเคราะห์และตัดต่อพันธุกรรม Genome Sequencing นะครับ
ครับอืม
ซึ่งสำหรับปีหน้าและในอนาคตนะครับนวัตกรรมจะเป็นพลังขับเคลื่อนที่ยิ่งสำคัญเข้าไปครับ
อ๋อแล้วในส่วนของราคาล่ะครับบางคนก็บอกเอ๊ะราคามันก็ขึ้นมาเยอะถ้าหากว่าธุรกิจมันสามารถโตได้กำไรโตได้เนี่ยราคาตรงนี้มันถือว่าแพงหรือยังครับ
คือเราต้องเปรียบเทียบราคากับมูลค่าของบริษัทหรือว่าหุ้นหรืออุตสาหกรรมหรือธุรกิจใช่ไหมครับยกตัวอย่างนะครับบริษัทที่สมมติว่าทำเป็น digital banking ใช่ไหมครับ
ครับ
คือถ้าสมมติว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ต่อไปในอนาคตเขาใช้บริการผ่านออนไลน์มากขึ้นรายได้ของบริษัทเหล่านี้ก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ
อืม อืม
ซึ่งเราก็เห็นว่าการที่เราคิดว่าบริษัทนี้ยังมี potential สูง คือเพราะเราคิดว่าธุรกิจเหล่านี้สามารถเติบโตขึ้นอีกอย่างต่อเนื่องครับ
อืมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะแพงไม่แพงอาจจะต้องดูเป็นรายบริษัทเลยว่าบริษัทนั้นราคาขึ้นมาเยอะหรือยังแล้วมัน match กับกำไรในอนาคตที่จะโตหรือเปล่า
ถูกต้องครับ แล้วก็เราต้องเปรียบเทียบกับความเสี่ยงที่เราเห็นว่าเกิดขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นของมุมว่า valuation หรือว่าการกฎหมายต่างๆ ที่เปลี่ยนแปลง
ครับ
มันอาจจะเป็นปัจจัยบวกหรือลบด้วยครับ
แต่โดยรวมเราเชื่อว่า sector นี้แนวโน้มในอนาคตน่าจะยังสดใสอยู่เพราะว่ามันเป็นการโตอย่างต่อเนื่อง
ใช่ ใช่ครับ เราเชื่อมั่นว่า mega trend นี้นะครับ ไม่ว่าเป็นเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมอื่น ๆ
ครับ
ผมยังมั่นใจว่ามันยังเป็นพลังขับเคลื่อนของเศรษฐกิจใหม่ของโลกนี้ครับ
อืมครับแล้วถ้าไปดูที่ภูมิภาคล่ะครับภูมิภาคไหนที่น่าสนใจบ้างในปีหน้าครับ
ครับเป็นคำถามที่น่าสนใจครับ จริงๆ เพิ่ง 2 ชั่วโมงก่อนที่ผมมาสัมภาษณ์ที่นี่ผมเข้าประชุมกับคุณกอร์ดอนบราวน์นะครับอดีตนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะครับ
ครับ
ท่านก็พูดว่าจริงๆตอนนี้เราต้องดูจากนโยบายการเงินกับการคลังของแต่ละประเทศด้วย ต้องดูนโยบายของรัฐบาลนะครับ
ฮะ
รวมถึงไม่ว่าจากของคุณโจไบเดนที่เพิ่งชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่อเมริกานะครับแต่ว่าจริงๆของที่เมืองจีนกับที่ญี่ปุ่นก็น่าสนใจมากนะครับ
ครับ
ซึ่งเวลาเราเจาะเข้าไปดูนะครับว่าเอ๊ะแนวโน้มของประเทศของเขานะของรัฐบาล
ครับ
ว่าจะ push หรือว่าจะ support นะครับธุรกิจอะไรบ้างนะเราก็พอเห็นว่าจริงๆ ภูมิภาคเอเชียจะน่าสนใจนะครับ เราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าหนึ่งคือถ้าดูในมุมของนวัตกรรมยิ่งถ้าเป็น biotech นะอเมริกายังไงก็เป็นผู้นำตลาดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราดูจาก
ครับ
demand นะครับความมั่นใจของผู้บริโภคนะครับ consumer confidence นะครับจริงๆที่ประเทศจีนมันน่าสนใจมากนะครับเพราะเราก็เห็นว่าเศรษฐกิจที่เมืองจีนและภูมิภาคก็ฟื้นขึ้นมาเร็วกว่าที่อเมริกาหรือยุโรปใช่ไหมครับ
ครับ อืม ครับ
และจริงๆของในมุมของนโยบายการเงินกับการคลังเขาก็ยังมีกระสุนมากอีกนะครับ ซึ่งถ้าดูจากมุมนี้ภูมิภาคของเอเชียก็มันก็น่าสนใจเหมือนกัน แต่เราต้องระมัดระวัง มันไม่ใช่แบบในทุกๆ sector หรือทุกๆ บริษัท
ครับ
เราต้องระมัดระวังยิ่งถ้าเป็นประเทศจีนหรือเวียดนามที่เราดูจากมุมเศรษฐกิจในระยะยาวอาจจะน่าสนใจ แต่เราต้องเจาะเข้าไปในรายบริษัทนะครับ
อืม
ว่าต้องเจาะลึกกว่าถ้าเราวิเคราะห์บริษัทที่อเมริกาหรือที่ยุโรปด้วยซ้ำในเวลาที่เราได้สามารถได้เจาะเข้าไปเราก็เห็นว่าจริงๆ
ครับ
มันก็มี potential หรือมีศักยภาพ
ครับ
ของหลายๆ บริษัทที่อยู่ในธุรกิจที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลนะครับ รวมถึงของ infrastructure หรือว่าพลังงานหมุนเวียนด้วยครับ
ครับแล้วอย่างคุณติยะชัยเองที่คอยบริหารเงินของลูกค้าอยู่เนี่ยนะครับก่อนหน้านี้เราน่าจะลงทุนอยู่ในอเมริกาค่อนข้างเยอะตอนนี้มีการย้ายบางส่วนมาลงทุนในเอเชียเพิ่มขึ้นมากขึ้นมากน้อยแค่ไหนครับ
ถูกต้องครับ ตอนนี้เราก็มีการโยกเข้ามาในเอเชียประมาณ 15-20%แล้วครับ
อืมครับ
เพราะเหตุผลเวลาเราเจาะเข้าไปในรายละเอียดของนโยบายรัฐบาล และเราเห็น demand flow เข้ามาในภูมิภาคเอเชีย เราก็จะโยกแล้วก็เราจะ เข้าไปในธุรกิจที่เราคิดว่ายังมีพลังขับเคลื่อนอย่างต่อเนื่องอีกครับ
อืมแล้วอย่างในเอเชียที่เราเข้ามานี่ส่วนใหญ่จะเป็น sector ไหนครับ
คือของ gaming ก็น่าสนใจนะครับ พลังงานหมุนเวียนตอนนี้เริ่มน่าสนใจนะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆเทคโนโลยี 5G ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับ
อืมแล้วอย่างตลาดหุ้นไทยล่ะครับปีหน้าเรามีมุมมองยังไงบ้าง
คือตลาดหุ้นไทยคือในระยะสั้นนะครับ เราก็เห็นว่าถ้าสมมติว่าเรามีวัคซีนของโควิดแล้วใช่ไหมครับนักท่องเที่ยวต่างประเทศ
ครับ
ก็คงจะกลับมา ซึ่งมันก็เป็นปัจจัยบวกในระยะสั้น
อืม
แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงของพื้นฐานตลาดหุ้นไทยณปัจจุบันคือมันเป็นตลาดโมเมนตัมนะครับ
อืมครับ
มันไม่ได้เทรดตาม fundamental หรือพื้นฐานแล้วนะครับ
ครับ
ซึ่งเราก็เห็นว่าใน อีก 2-3 เดือนที่แล้วก็เป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ที่มาแรง แล้วหลังจากนั้นก็หมุนไปกลุ่มแบงก์แล้วต่อไปอาจจะเป็นกลุ่ม communication ก็ได้นะครับ ซึ่ง นักลงทุนต้องเข้าใจครับว่าตลาดโมเมนตัมมันเทรดตาม flow รวมถึง flow ของนักลงทุนต่างชาติ
ครับ
ซึ่งมันก็มีความเสี่ยงในมิตินี้ที่นักลงทุนต้องสามารถบริหารได้นะครับ ในระยะยาวนะครับ นักลงทุนก็ต้องเข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่ามีบางปัจจัยที่เราต้องคุมความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น พลังขับเคลื่อนของเศรษฐกิจไทยในระยะกลางถึงระยะยาวจะเป็นอะไรใช่ไหมครับถ้าเราดูจาก
ครับ
fundamental นะครับ เราก็ยังเป็นใน aging society นะครับ แล้วก็ mix ของในเศรษฐกิจของเรา ก็ยังไม่ค่อยชัดเจนนะครับ
ครับ
structural issue ยังอยู่ นะครับ ในเวลาที่ยังมี structural issue นี้นะครับ ถ้าเราเทียบกับราคาตลาดหุ้นไทย
ครับ
ไม่ว่าจะตาม PE หรือว่า PB หรือว่า dividend yield ก็ตาม เทียบกับง่ายๆเลยครับ เทียบกับสิงคโปร์ เวียดนาม ฮ่องกง เมืองจีนนะครับ
ครับ
ตลาดไทยยังแพงกว่าอยู่ ซึ่งนักลงทุนก็ต้องบริหารความเสี่ยงในระยะสั้นของว่ามันเป็นโมเมนตัมและระยะยาวว่า structural issue ใน economy
ครับ
ยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นโดยเปรียบเทียบแล้วเนี่ยถ้าเอาตลาดหุ้นไทยไปเทียบกับตลาดต่างประเทศเนี่ยคือถึงแม้ว่าปีหน้าอาจจะเป็นปีที่โตได้ทั้งหมดแต่ไทยอาจจะโตน้อยกว่าเขาก็เป็นไปได้แบบนี้หรือเปล่าฮะ
ก็มีแนวโน้มนะครับ คือเพราะสิ่งที่ในฐานะของ Fund Manager ที่เราพยายามจะเข้าใจ คือเราพยายามเข้าใจว่าพลังขับเคลื่อนและความเสี่ยงของแต่ละตลาด มันอยู่ที่ตรงไหนใช่ไหมครับ
ครับ
อย่างเช่น ที่การที่เราลงทุนใน innovation ในนวัตกรรม เพราะเราคิดว่าเอ๊ะมันสามารถทำให้พฤติกรรมของผู้บริโภค และอุตสาหกรรมเปลี่ยนเป็นถาวรเลยนะครับ แล้วก็เพิ่ม labor productivity ได้
อืม
แต่ว่าที่เมืองไทยในเวลาที่ถ้าสมมติว่าผมอยากจะลงทุนในหุ้น innovation ผมยัง
ไม่ค่อยมีทางเลือกอืม
หาค่อนข้างยาก ใช่ครับ ซึ่ง
ครับ
ในมุมมองส่วนตัวของผมนะครับว่าการที่เรามี asset allocation ไปในหุ้นไทยบ้างนิดนึงก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าถ้าสมมติเราสามารถกระจายความเสี่ยงเข้าไปทั่วโลก
ครับ
ยิ่งตอนนี้เรามีเครื่องมือในฐานะลงทุน เราสามารถลงทุนได้ทั่วโลกเลยผ่านกองทุนรวม
ครับ
นะครับ คือผมก็แนะนำว่าเอ๊ะเราลองพิจารณาความเสี่ยงที่เรารับได้นะครับ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะจริง ๆ เครื่องมือที่เรามีอยู่ในมือ
ครับ
ไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยอย่างเดียว แต่ว่าเราสามารถลงทุนในตลาดทั่วโลกแล้ว
อืม
แล้วก็ลองเข้าใจว่าการที่เราลงทุนอันนี้เรากำลังลงทุนในอะไรอยู่กำลังลงทุนในพลังขับเคลื่อน
ครับ
แต่เราก็ชั่งกับความเสี่ยง ปัจจัยต่างๆ ที่เราเห็นอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเรายอมรับความจริงเนี่ยการลงทุนในประเทศไทยอย่างเดียวอาจจะไม่ตอบโจทย์อีกต่อไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนในระยะยาวๆสำหรับคนที่ต้องการเงินสำหรับวัยเกษียณควรจะต้องกระจายไปยังต่างประเทศบ้างถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ถ้าสมมุติว่าเรามองในมุมว่าเราอยากจะ optimize risk return profile นะครับ
ครับ
ผมมองว่าผลตอบแทนที่เราได้มาในเวลาที่เราเทียบกับความเสี่ยงที่เราจำเป็นต้องรับ ถ้าเรากระจายไปใน ต่างประเทศบ้างนะครับในมี balance portfolio allocation เป็นทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับนักลงทุน
อืม ถามในอีกมุมหนึ่งบ้างครับถ้าหากคนต้องการสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงไม่มากนักล่ะครับหรือว่าเป็น safe haven สำหรับการลงทุนในปีหน้าเราแนะนำส่วนไหนฮะ
ครับ จริงๆ ในระยะยาวนะครับสำหรับนักลงทุนที่ รับความเสี่ยงน้อยนะครับ คือเราก็ต้องมี asset allocation เข้าไปในตราสารหนี้ด้วยนะครับรวมถึงพันธบัตรรัฐบาล
ครับ
และหุ้นกู้ที่มี quality สูงนะครับ ไม่ใช่หุ้นกู้ในทุกชนิดนะครับ เราก็ต้องเจาะเข้าไปดูรายละเอียดเหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่เราก็ต้องยอมสละว่าผลตอบแทนที่เราได้มาจากสินทรัพย์เหล่านี้ คงจะไม่สูงนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการที่เราชั่งน้ำหนักโดยภาพรวมนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นก็มีทองคำนะครับ ก็เป็น asset class อันหนึ่งที่นักลงทุนสามารถกระจายความเสี่ยงไปบ้างนะครับผมไม่แนะนำว่ากระจายความเสี่ยงเยอะๆ
ครับ
แต่ว่าถ้าสมมติเราอยากจะมีในการ diversify risk เราอยากจะกระจายความเสี่ยงของเรา การที่เรามี allocation เล็กน้อยเข้าไปในทองคำ ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่เรามีอยู่ในการบริหารพอร์ตของเราในระยะยาวครับ
อืมครับอย่างทองคำที่เราบอกว่าควรจะมีบ้างบางส่วนเล็กน้อยเพื่อกระจายความเสี่ยงเนี่ยนะครับคิดเราแนะนำสักประมาณสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ผมแนะนำว่าอาจจะประมาณ 5% หรืออะไรก็ผมไม่แนะนำมากกว่านั้นนะครับ
อืมครับถ้าคนสนใจกองทุนที่ความเสี่ยงไม่มากอย่างตราสารหนี้หรือว่าอยากจะกระจายความเสี่ยงเป็นทองคำเนี่ยนะครับเราแนะนำเป็นกองไหนครับ
ครับ สำหรับตราสารหนี้ที่บลจ.ฟิลลิปก็มีกอง P-Bond นะครับที่ลงทุนในพันธบัตรรัฐบาล
ครับ
และหุ้นกู้ที่มีคุณภาพสูงๆนะครับเราจะวิเคราะห์เข้าไปดูรายละเอียดในธุรกิจของแต่ละบริษัทที่ออกหุ้นกู้นี้นะครับเราดูความมั่นคง แล้วก็เราดูสภาพคล่องของตัวหุ้นกู้นี้ด้วยครับ
ครับ อืม
และสำหรับทองคำเราก็มีกองทุนรวม P-Gold นะครับที่ลงทุนในทองคำ Master Fund ที่มีสภาพคล่องมากที่สุดเลยนะครับของ Spider Gold แต่ของที่อยู่ที่ฮ่องกงเพื่อจะได้สอดคล้องกับเวลาทำธุรกรรมกับเมืองไทยครับ
ครับ อืมครับถ้าใครสนใจกองทุนตราสารหนี้กับทองคำนะครับก็ลองติดต่อไปได้ที่ทางบลจ.ฟิลลิปเนี่ยนะครับในส่วนของสินทรัพย์เสี่ยงบ้างครับกองทุนหุ้นปีหน้ากองทุนเด่นที่เราแนะนำเป็นกองไหนครับ
ผมยังแนะนำกองทุนรวม PWIN กับ PWIN RMF อยู่นะครับ
ครับ
เพราะว่าเราหนึ่งคือเราเห็นพลังขับเคลื่อนเลยว่ามันมาจากตรงไหนนะครับแล้วก็2คือเราก็เห็นเวลาเหตุการณ์เปลี่ยนมันเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
PWIN สามารถได้จับพวก Mega Trend ต่างๆนี้นะครับแล้วก็
ครับ
ด้วยนโยบายการลงทุนของเราเราสามารถได้สลับได้ตลอดเวลาเลยนะครับถ้าสมมติว่าเราเห็นว่า Mega Trend ใหม่เข้ามาเราก็สามารถได้ลงทุนตามเลย
อืม
และเราก็เห็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในแต่ละ sector แต่ละธีมแต่ละ บริษัทและแต่ละภูมิภาคหรือประเทศด้วยแล้วก็บริหารความเสี่ยงระหว่างนี้ด้วยครับ
อืม
โดยภาพรวมผมคิดว่าถ้าเป้าหมายของเราคือเราอยากจะสร้างผลตอบแทนในเวลาที่เราเทียบกับความเสี่ยงที่เรารับผมยังแนะนำstrategy ของ PWIN กับ PWIN RMF นี้นะครับ
อืมครับแล้วตอนนี้ถ้าหากเจาะลงไปเนี่ยพี่วินเราโฟกัสไปที่ sub-theme หรือว่าหมวดย่อยเนี่ยกลุ่มไหนบ้างครับ
ครับว่า sub-theme ที่ตอนนี้ที่เราเห็นว่ามันมาแรงนะครับก็เป็น sub-theme ของ Biotech หรือ Megatrend Biotech นี้นะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าหนึ่งคือปีนี้เราเห็นเงินลงทุนที่เข้ามาในการผลิตวัคซีน มันมหาศาลเลยนะครับซึ่งข้อดีคือนอกจากว่าเราสามารถได้ผลิตวัคซีน
ครับ
โควิดมี side effect ว่าเงินนี้สามารถได้ลงทุนในนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นในการที่วิเคราะห์พันธุกรรมตัดต่อพันธุกรรมเพื่อจะรักษาโรคอื่นๆด้วย
ครับ อืม
นะครับรวมถึงมีการศึกษาในการโรคมะเร็งโรคเบต้าธาลัสซีเมียโรคตาบอดอะไรพวกนี้นะ
ครับ
คืออันนี้เป็นผมคิดว่ามัน สิ่งที่นักลงทุนต้องเข้าใจนะครับคือ Biotech ไม่ได้จบกับวัคซีน mRNA ของโควิดอย่างเดียว แต่ว่าเขาสามารถจะใช้พื้นฐาน ความรู้นวัตกรรม ระบบในการวิเคราะห์และอ่านพันธุกรรม เพื่อจะได้รักษาโรคอื่น ๆ ได้อย่างต่อเนื่องอีกครับ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเชื่อมั่นนะครับในธีมเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ยกองทุน PWIN ซึ่งปีนี้ให้ผลตอบแทนค่อนข้างดีมากทีเดียว น่าจะเป็นกองที่ครอบคลุมในส่วนของนวัตกรรมและเทคโนโลยีหลากหลายรูปแบบนะครับแล้วก็จะมีผู้จัดการกองทุนคอยเลือกด้วยว่าณช่วงเวลานั้นๆเนี่ยแนวโน้มไหนกำลังน่าสนใจ แล้วก็เลือกลงทุนให้กับคุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมสนใจกองทุนรวมของบลจฟิลิปนะครับสามารถซื้อได้ผ่านบริการฟิลิปฟันซูเปอร์มาร์ทครับหรือโทรไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 026351718 นะครับหรือมีอีกวิธีครับง่ายๆเลยก็คือสแกน QR code ที่อยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนะครับเพื่อแจ้งความสนใจและจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปเพื่อให้ข้อมูลการลงทุนกับท่านนะครับวันนี้ขอบคุณคุณธีรชัยนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเราจะพักกันครู่เดียวครับกลับมาช่วงหน้าติดตามรายการต่อครับ